สวัสดีทุกคนครับผม Shock Shop มาแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนจะ ตอนนี้เนี่ยอาจจะยุ่งๆหน่อยนะครับ ไม่ได้มาอัดคลิปเนี่ยแทบจะเกือบ 2 เดือนแล้วนะฮะพอดีว่าออฟฟิศกำลังปรับปรุงใหม่ร้านกำลังปรับปรุงใหม่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ มารีวิวให้หายคิดถึงก่อนแล้วกันนะฮะวันนี้ผมจะเอารุ่นนี้มารีวิวครับ GBD ฮะ200 SM-1A6 นะฮะคือช่วงนี้เนี่ยช่วงที่ผมรีวิวเนี่ยเดือนนี้มันเป็นเดือน ตุลานะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมันหายไปนานไม่ได้หายไปนานดิมันหายไปจากตลาดสักพักคือมันหายากทีนี้พอมันหายากปุ๊บราคามันก็สูงขึ้นนะฮะขึ้นมาจาก 4,200 4,500 4,900 5,200 5,500 ขยับขึ้นมาเรื่อยๆจนตอนนี้เนี่ยที่เห็นล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 6,500 บาท นะคือราคาเนี่ยมันไม่เท่ากันหรอกแต่ว่าคือมันมีราคานี้ตั้งแต่ 4,200 ขึ้นมาจน 6,500 เพราะมันหายากนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะ แต่จริงๆเนี่ยตัวทาง G-SHOCK เขาไม่ได้ตั้งใจให้มันหายากนะเพียงแต่ว่ามันสวยนะครับมันก็เลยแบบ demand supply อ่ะนะฮะมันก็เลยแบบราคามันก็เลยขึ้นบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกตินะครับนี่คือกล่องภายนอกของเขานะฮะ กล่องภายนอกของเขานะครับเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้ประกันศูนย์เซ็นทรัลนะฮะจะเปิดข้างในเลย unbox เลยนะ ปั๊บนะฮะก็จะเจอกับคู่มือการใช้งานนะครับนี่คู่มือนี่คู่มือ นี่คู่มือนะครับตัวนี้โมดูล3506นะฮะตัวเครื่องเขาเป็นรหัสเครื่องเขานะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบัตรรับประกันแบบประกันของ Casio อ่ะประกัน Casio คือประกัน Casio นะประกัน CMG ก็คือประกัน CMG นะครับก็ไม่เหมือนกัน CMG เขาคือเขาเป็น dealer นะครับแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ นี่นะฮะ เปิดกล่องมาดูนะครับวันนี้แบบมองกันใกล้ๆเลยนะมุมกล้องแปลกตาด้วยวันนี้นะฮะด้านในก็จะเป็นกระป๋องเหล็กแบบนี้นะครับ นี่นะฮะแบบนี้เลยนะครับก็ยังคง signature ของทาง G-SHOCK ไว้อยู่มันก็ดูแข็งแรงดีแหละ ปั๊บเปิดออกมานะครับ วางไว้ก่อนอันนี้คือเรียวๆเลยเรียวๆเลยอาจจะตัดบ้างนิดหน่อยช่วงที่ผมลิ้นพันนะครับ เดี๋ยวแกะออกมานี่นะฮะตัวนี้เลยนะครับต้องบอกว่า คือมันค่อนข้างที่จะขายดีนะครับมันค่อนข้างที่จะขายดีแม้กระทั่งร้านอื่นเนี่ยดูร้านไหนก็หมดนะครับร้านผมเองก็มีลูกค้าทักมาแต่ของมันมีไม่เยอะครับเรือน2เรือนก็ กว่าจะไปตีรันฟันแทงมาได้ก็จะได้มาแค่นี้แหละเรือน2เรือนนะครับก็จับเอามารีวิวก่อนเดี๋ยวมีลูกค้าสั่งไปก็อดรีวิวอีกนะครับโอ้โหดูหน้าตาเขาหล่อนะ มันก็ โอเคแหละแบบ ดูดีเลยอ่ะดูดิ แล้วรุ่นนี้มันเป็นซีรีส์ใหม่ที่ค่อนข้างผมว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งของ G-SHOCK เลยนะเพราะว่า ดีไซน์เขาเนี่ยมันสวยมากนะครับมันดูสปอร์ตขึ้นแล้วก็อัปเกรดหลายๆอย่างเลยนะครับถึงแม้ว่าตัววัสดุอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อัปเกรดขึ้นไปแบบ เป็นถึงขั้นแบบ sapphire นู่นนี่นั่นก็จริงนะแต่ว่าคือมันผ่านกระบวนการคิดมากขึ้นนะครับรู้สึกได้เลยว่าเขาคิดเยอะขึ้นนะคือตัวนี้เนี่ยซีรีส์นี้เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่เขาออกแบบมาสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายวิ่งนะเขาเน้นไปทางการวิ่งเลยเขาบอกว่าคนที่ชอบออกกำลังกายวิ่งเนี่ยจะเหมาะสมมากกับรุ่นนี้นะครับมันก็จะมีกลุ่มคนที่อยากใช้นาฬิกาที่แบบมันไม่ใช่สมาร์ทวอทช์อะแต่ว่า คือต้องเข้าใจว่าคนที่ใส่นาฬิกาเนี่ยเขาเลือกจากความชอบก่อนใช่ไหมอันดับแรกอย่างที่2อาจจะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการใช้งานในแต่ละวันของเขานะครับแต่มันจะดีไหมถ้าเกิดว่ามีนาฬิกาสักเรือนหนึ่งแบบว่าเฮ้ยมันสวยด้วยแบบแล้วก็เราก็ได้ใช้งานฟังก์ชันของมันด้วยยิ่งคนที่ชอบออกกำลังกายพวกประเภทวิ่งเนี่ยอันนี้เนี่ย เหมาะสมมากๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างนอกก่อนนะ นี่มันจะเป็นสีดำเลยนะครับเป็นสีดำนะวัสดุเขาเนี่ยนะครับจะเป็นเรซินนะครับทั้งกรอบแล้วก็ตัวสายเองนะเป็นเรซินสีดำแล้วก็เขาจะแซมด้วยสีม่วงแบบม่วงใสๆอ่ะแบบ bright ๆหน่อยตัวนี้นะฮะก็เขาบอกว่าสีที่ออกแบบมาเนี่ยมันมีนัยยะอยู่นะฮะก็คือออกแบบให้มันน่าใช้นั่นเองน่าใช้มากขึ้นนะครับแทนที่ว่าปกติรุ่นอื่นก็จะมีดำก็จะดำล้วนมาเลยนะฮะคือคิดอะไรไม่ออกก็ใส่ดำล้วนมาก่อนเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือเขาเสริมสีม่วงมาก็จะมีสีม่วงนะสีดำล้วนนะครับแล้วก็ สีส้มนะฮะสีส้มกับสีม่วงเนี่ยออกดีขายดีนะครับก็จะเป็น มันน่าใช้อ่ะมันดูแล้วมันน่าใช้ก็จริงของเขานะดูดิ นะฮะฝาด้านหลังก็จะเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็เขาจะเสริมแบบที่รับกับข้อนิดนึงให้มันใส่แล้วมันกระชับข้อนิดนึงนะฮะ นี่ นะครับวัสดุเรซินนะ อ่ะแล้วก็หน้าปัดนะครับก็มันจะค่อนข้างถามว่าใหญ่ไหมมันก็ใหญ่นะ46มิลลิเมตรเนี่ยแต่ว่าก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของ G-SHOCK อ่ะนะฮะ46มิลเนี่ยโอเคเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถึงแม้มันจะดูใหญ่แต่น้ำหนักมันเบาลงนะครับน้ำหนักมันเบามากคือเห็นใหญ่ๆเงี้ยมันหนักแค่58กรัมเองนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายคนรู้เลยว่าเพราะว่าในเมื่อมันออกแบบมาเพื่อนักวิ่งเนี่ยคนที่ชอบออกกำลังกายประเภทวิ่งเนี่ยถ้าเกิดมันทำมาหนักๆเนี่ยมันใช้งานจริงไม่ได้นะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเขา drop น้ำหนักลงมานิดนึงนะครับให้มันเบาลงหน่อยให้เหลือ58กรัมอย่างเงี้ยคือมันเบามากนะครับมันรู้สึกว่าเบามากแล้วก็ สายเนี่ยผมเข้าใจว่ามันบางลงด้วยนะคือมันรู้สึกมันบิดง่ายขึ้นมันบางลงนะไม่รู้ว่าเป็นข้อดีข้อเสียหรือเปล่าอันนี้อยู่ที่ความชอบแล้วกันแต่ว่าถ้าในเมื่อเราพูดถึงเรื่องของการวิ่งเนี่ยมันก็ต้องบางมันก็ต้องใส่เบาสบายขึ้นนะครับ นี่นะโหหล่อเลยอ่ะ ด้านบนก็เป็นโลโก้ G-SHOCK นะครับแล้วก็ Casio นะฮะส่วนตำแหน่งปุ่มต่างๆเนี่ยเราอาจจะไม่ชินเพราะว่าเขามีการปรับใหม่นิดหน่อยแต่โหมดก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับโหมดก็ยังอยู่ที่เดิมก็ถ้าเกิดว่าใครมีนาฬิกาเรือนนี้อยู่ก็ลองเล่นดูนะหรือว่าใครยังไม่มีเนี่ยก็ลองดูรีวิวนี้นะครับว่าแต่ละปุ่มเนี่ยกดแล้วไปไหนอะไรยังไงบ้างนะครับปุ่มกดไฟเอามาไว้ตำแหน่งด้านล่าง นะฮะโลโก้ก็ยังไว้ที่เดิมนะครับสีสันสวยงามจริงๆฮะ เดี๋ยวเราดูฟังก์ชันกันนะครับตอนนี้นาฬิกาอยู่หน้าแรกนะครับอยู่หน้าแรกนะฮะ ผมลืมบอกไปว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ด้วยเพราะมันมีบลูทูธนะครับบลูทูธเนี่ยก็เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน G-Shock Move แอปนี้ผมขึ้นให้ดู แอปนี้เลยนะครับ G-Shock Move นะ ตอนนี้ก็เมื่อก่อนเขาไม่ได้ใช้แอปนี้นะพอเปลี่ยนแอปหรือว่าอัปเกรดแอปผมไม่แน่ใจก็ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับถามว่า 100% ไหมก็ไม่ 100% แต่ว่าใช้งานได้ดีขึ้น นะฮะเดี๋ยวเราไปกดเล่นดูนะครับตอนนี้เนี่ยนาฬิกาเนี่ยอยู่หน้าแรกนะครับหน้าแรกก็คือหน้าที่บอกเวลาหรือบอกวันที่อะไรประมาณนี้เราจะเห็นว่าตัวเลขตัวบอกเวลาเนี่ยมันคือมันใหญ่มากนะฮะมันเด่นมากเนี่ยมองไกลๆก็มันโอเคมันเด่นมันมองเห็นชัดตรงนี้ไม่มีปัญหาสำหรับคนที่ใช้งานนะครับแล้วก็ ปุ่มโหมดนะฮะก็แน่นอนว่าเข้าใช้งานโหมดพื้นฐานต่างๆนะครับก็จะมีการจับเวลาแล้วก็การดู activity ในแต่ละวันต่างๆด้วยนะครับเนี่ยระยะทางที่เราวิ่งนะฮะแล้วก็ระยะเวลาต่อรอบได้ด้วยนะครับแล้วก็แจ้งเตือน noti พื้นฐานนะต้องบอกว่าพื้นฐาน Facebook LINE อะไรเนี่ยอันนี้แจ้งไม่ได้นะครับนี่อาจจะต้องกระโดดไป Smart Watch นิดนึงนะครับนี่ปุ่มโหมดแล้วกลับหน้าแรกเห็นไหมก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าเป็น display เนี่ยเราก็ดูแบบแต่ละวันเนี่ยวันเนี้ย สมมติวันนี้วันอังคารเนี่ย เราเดินไปแล้วกี่ก้าวนะครับเราก็สามารถดูได้ซึ่งตรงเนี้ยเขาจะ reset อัตโนมัติเวลาเที่ยงคืน ดูเป็นรายเดือนได้ด้วยว่าเดือนนี้เราเดินไปกี่กิโลเมตรนี่นะฮะ หรือว่าเราจะดู display แบบนี้เหรอเมื่อกี้มันเป็น display แบบนี้เห็นไหมทีนี้เราอยากจะดูสลับมาแบบว่ามันละเอียดขึ้นอย่างเงี้ยตัวบอกเวลาเนี่ยมันก็จะเล็กลงหน่อยแต่ว่ามันก็จะเพิ่ม เวลาที่เป็น world time มาในส่วนที่2เนี่ยก็จะอยู่ด้านบนนะครับซึ่งก็มองง่ายมันก็เหมาะสำหรับคนที่ อาจจะต้องเดินทางบ่อยๆไปฮ่องกงไปจีนหรืออะไรเงี้ยมันจะสะดวกนะครับ display นะก็จะประมาณนี้แล้วถ้าเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ นี่ปุ่มสตาร์ทก็คือพอเรากดเนี่ยก็จะเข้าสู่เขาเรียกว่าการจับเวลาได้เลยเนี่ยแล้วเขาเพิ่มเอฟเฟกต์มาก็สวยดีนะ นี่นะแล้วถ้ากด stop ก็กดปุ่มเดียวกันนะครับ ทีนี้เขาจะถามขึ้นมาว่าไอ้ Data เนี่ยเราจะเก็บไว้ไหมเราจะ save ไว้ไหมหรือว่าเราจะกลับไปอันเมื่อกี้ก่อนหรือว่าเราจะ delete ไปเลยนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกได้เนี่ยอันนี้ผมกลับที่เดิมนะ เรากด stop ปั๊บ เราจะเลือก save ไว้ไหมหรือว่าจะกดลบเลยลบเลยแล้วกันตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมมันขึ้นเอฟเฟกต์สวยดีนะครับ ดูเป็นยุคเขาเรียกว่าอะไร 2G ดี นะฮะแต่ก็สวยนะสวยสวยสวย ตรงเนี้ยมันจะรอนานนิดนึงนะครับถึงแม้มันเพิ่งจับไปแค่ 8-9 วิเองนะ <laughs> รอนานหน่อย นะฮะนี่เมื่อกี้ในส่วนของปุ่ม start นะครับ แล้วปุ่ม lap ไว้ทำอะไรไม่ได้ก็ในกรณีที่ว่าเราใช้แบบจับเวลาเวลาเราวิ่งอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้ปุ่มนี้ได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูปุ่มไฟกันนะครับ ปุ่มกดไฟเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับก็สัมผัสดีกดง่ายนะครับตามสไตล์เขานะฮะ ปุ่มใหญ่แต่ว่ากดแล้วมันรู้สึก ก็แก้งแก้งแก้งหน่อยปุ่มนี้รู้สึกเหมือนมันจะหลุด แต่มันคงไม่หลุดลงเนาะแต่รู้สึกว่ามันจะหลุดนะฮะเหมือนมันไม่แน่น โอเคไฟก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งไฟของรุ่นนี้เนี่ยดีใจด้วยนะฮะเขาใส่ auto light มาให้แล้วคือพลิกมือแล้วไฟติดมาให้แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดในกรณีที่เราเป็นคนที่เดินทางบ่อยๆหรือว่าชอบดูเวลาต่างประเทศเนี่ยตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะดูได้ทั้งสิ้น38เมืองนะครับทั่วโลกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษรุ่นนี้ก็คือเขาจะมีระบบประหยัดพลังงาน3ชั่วโมง ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้งานเขาเลยนะครับหน้าจอเขาก็จะดับปึ๊บไปเลยประมาณ3ชั่วโมงแล้วก็จะติดขึ้นมาใหม่ซึ่งตรงเนี้ยเข้าใจว่าเวลาที่เรานอนหลับเราไม่ได้ใส่นาฬิกาเราวางไว้หัวเตียงเนี่ยเราเก็บไว้เนี่ยหรือว่าเราเก็บเขาไว้เนี่ย หน้าจอเขาเนี่ยก็จะดับลงนะครับเพื่อเป็นการ save พลังงานอันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆนาฬิกา G-SHOCK ส่วนใหญ่ตามข้อมูลของทางหน้าเว็บเลยเนี่ยเขาจะเขียนว่าใช้งานได้ประมาณ3ปีอันนั้นคือ นาฬิกา G-SHOCK รุ่นทั่วไปนะครับแต่ในกรณีที่เป็นรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่มันอาจจะมีฟังก์ชันการใช้งานเยอะหน่อยนะฮะเขาเขียนว่ามันใช้งานได้ประมาณ2ปีนะครับซึ่งมันก็มาพร้อมกับ โหมด power save นะครับก็คือประหยัดพลังงาน3ชั่วโมงของเขาด้วยซึ่งตรงเนี้ยผมว่าก็ มีมามันก็ work นะดีกว่ามันไม่มีนะครับแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยราคาที่อาจจะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับก็เป็นไอเดียใหม่ๆของทาง Casio เขานะครับถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปลองขึ้นข้อกันดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ อันดับแรกเลยคือ feel นะฮะเวลาขึ้นข้อแล้วเป็นยังไงก็แน่นอนครับรู้สึกว่าเบาจริงๆเหมือนตอนที่ถือปกตินั่นแหละนี่ ก็โอเคเลยนะมุมกล้องอาจจะแปลกตานิดนึงนะครับพอดีว่าผมเปลี่ยนที่ขาตั้งกล้องใหม่แล้วมันปรับลำบากอ่ะนะฮะตอนนี้ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าอยากมาถ่ายคลิปไม่อยากทิ้งช่องไปนานๆนี่นะฮะ นี่ก็ feel แรกเลยนะรู้สึกเบามากนะครับแต่สำหรับผมนะครับคือผมเป็นคนไม่ชอบสีม่วงผมก็เลยรู้สึกว่า มันไม่เข้ากับตัวแขนผมสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถามว่า feeling การใส่เนี่ยเบาหนึ่งนะฮะแต่สีอ่ะส่วนตัวไม่ชอบสีแบบนี้เมื่อกี้เนี่ยเขาอยู่ของเขาไม่ต้องขึ้นข้อเนี่ยเขาสวยดีอยู่แล้วแต่พอมาขึ้นแขนผมย้ำนะดอกจันล้านตัวเลยว่าขึ้นแขนผมปุ๊บมันไม่ สำหรับผมผมว่ามันไม่สวยไม่ชอบแต่ถ้าเป็นสีส้มอาจจะสวยกว่านี้เดี๋ยวมีโอกาสถ้ามีสีส้มเข้ามาก็จะมารีวิวสีส้มให้ดูนะ โอ้โห แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยโอเคเลยนะครับทุกขนาดการใช้งานเวลาที่เรามองไกลๆเวลาที่เราวิ่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราลองนะ ลองจับเวลาดูนะเนี่ย เนี่ยมันก็ถ้าดูไกลๆมองไกลๆเนี่ยมันมองชัดมากนะครับแม้กระทั่งตัวอักษรเล็กๆเนี่ย ต่างๆเนี่ยนะครับก็มองได้ชัดนะครับ แต่ข้อเสียอย่างเดียวเลยสำหรับผมก็คือ ผมว่าสีเนี้ยมันไม่เข้ากับผมเท่านั้นเองครับตัวอื่นเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะโอเคประมาณนี้นะครับโอ้สายด้านหลังก็กระชับดีครับเป็นสายแบบรูเดียวด้วยเรซินเบาๆครับใส่แล้ว ไอ้ที่รองแขนที่ผมพูดไปตอนแรกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะทำหน้าที่ของมันได้ดีรัดแขนได้ดีวัสดุต่างๆก็เป็นเรซินธรรมดาครับ แต่ว่า ดีไซน์ได้ดีสวยงามมากๆนะฮะแต่ผมไม่ชอบสีนี้ <laughs> โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับถ้าใครอยากได้เนี่ยก็กดแชร์ไปหน้า Facebook ก็ได้ให้ภรรยาเห็นเผื่อว่า เขาซื้อเซอร์ไพรส์เราได้ ถ้าไม่แชร์เลยเนี่ยไม่ได้แน่แต่ถ้าแชร์เนี่ยมีโอกาสได้ข้อมูลตรงไหนตกหล่นผิดพลาดนะครับคอมเมนต์คุยกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะฝากติดตามร้านนาฬิกา Shock Shop เห็นแล้วช็อกอะไรต่างๆด้วยที่เป็นคำว่าช็อกเนี่ยคือเป็นร้านเราทั้งหมดนะฝากติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ